อ่านี่ของปีห้าสาม กำหนดเวกเตอร์ กำหนดให้เวกเตอร์ u เวกเตอร์ v เป็นเวกเตอร์ขนาดหนึ่งหน่วย ทำมุมต่อกันหนึ่งร้อยยี่สิบองศาแล้วหนึ่งส่วนสอง fu ลบ v เนี่ยมีค่าเท่ากับข้อใด มีค่าเท่ากับข้อใด ทำไง ทำเป็นไหมเนี่ย ไม่เป็น มาจากสูตรผลคูณเชิง dot ไง หน้าเมื่อกี้ที่พี่ให้ดูอ่ะที่พี่เขียนลงไปอ่ะ F ของเนี่ย ดูวิธีทำเลยแล้วกันนะครับ จากสูตรเนี้ยที่พี่ให้เขียนลงไปในหนังสือ fu บวกลบ v ทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ fu กำลังสองบวกลบ สอง u v บวกด้วย fv ยกกำลังสองเนี่ยสูตรหลักของมันเป็นแบบเนี้ย นะ มันเป็นแบบเนี้ยเราต้องใช้สูตรนี้ในการหาค่าไอ้ก้อนก้อนนี้ออกมาโจทย์ถามว่าก้อนทั้งก้อนนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก้อนนี้พี่จับมันยกกำลังสองทั้งสองข้างเอ้ยไม่ใช่พี่จับมันยกกำลังสองซะมันก็จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ย fu ใช่ไหมลบ v ทั้งหมดนะครับยกกำลังสองเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนเศษหนึ่งส่วนสี่อันนี้ยกกำลังสองเป็นหนึ่งส่วนสี่นะ หนึ่งส่วนสี่ fu ลบ v ทั้งหมดกำลังสองครับ อันเนี้ยยกกำลังสองได้เท่าไหร่กระจายสิ ก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่นะ คูณกับนี่หน้ากำลังสอง ลบใช่ไหมลบสองหน้าหลังก็คือ u v เลย แล้วบวกด้วยหลังกำลังสองคือ fv ยกกำลังสองครับเนี่ย มีค่าเท่าไหร่ fu fu คืออะไรคือขนาดของอะไร ขนาดของเวกเตอร์ เวกเตอร์อะไร ขนาดของเวกเตอร์ u ใช่ไหม fv ก็คือขนาดของเวกเตอร์ v เรารู้ไหมว่าขนาดของเวกเตอร์สองเวกเตอร์นี้เท่าไหร่ ดูโจทย์สิโจทย์บอกหรือเปล่า บอกไหม u v เป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยใช่ไหมครับแสดงว่าขนาดของมันเป็นเท่าไหร่ หนึ่งหน่วยแสดงว่าขนาดของเวกเตอร์เนี้ยคือหนึ่งหน่วย นะเวกเตอร์นี้มีขนาดหนึ่งหน่วย เราก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสี่เนี่ยคูณด้วยหนึ่งกำลังสองถูกป่ะขนาดของมันก็คือหนึ่งเนาะยกกำลังสองซะลบสอง uv อ่ะอันนี้ยังไม่รู้อย่าเพิ่งไปสนใจมัน บวกด้วย v กำลังสอง v ก็มีขนาดเท่าไหร่นะ หนึ่ง หนึ่งยกกำลังสอง อย่างเงี้ย ทีนี้เรามาหา u v หน่อยว่า u v หายังไงนะครับ หา u v จำได้ไหม u v มีค่าเท่ากับ fu fv cos เซตาใช่ไหมครับ F U เท่าไหร่นะเมื่อกี้ หนึ่ง F V เท่าไหร่ หนึ่ง cos เซตาเซตาโจทย์กำหนดให้มามุมเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบ cos หนึ่งร้อยยี่สิบองศา เนี่ย cos หนึ่งร้อยยี่สิบองศาเพราะฉะนั้น u v ของเราเนี่ย มันก็จะมีค่าเท่ากับ cos หนึ่งร้อยยี่สิบองศาไปเลยซึ่ง cos หนึ่งร้อยยี่สิบองศามันมีค่าเท่าไหร่รู้ไหม ใครจำได้ ตอนเรียนตรีโกณไปพี่ยกตัวอย่าง cos ตัวนี้ได้ใช้บ่อยมากเลย cos หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับจำนะมีค่าเท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสองนะ ถ้าใครไม่รู้ว่า cos หนึ่งร้อยยี่สิบทำยังไงเราก็แตกก็ได้เอา cos หนึ่งร้อยยี่สิบเกิดจาก cos เก้าสิบบวกสามสิบใช่ไหม cos เท่ากับ cos cos ไซน์ไซน์ถูกป่ะเรื่องตรีโกณจำให้ได้นะ cos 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 เก้าสิบ cos สามสิบ เครื่องหมายเปลี่ยนไหม cos cos เครื่องหมายเปลี่ยนนะครับลบไซน์ไซน์ไซน์เก้าสิบ ไซน์สามสิบอย่างเงี้ย cos เก้าสิบเป็น cos เก้าสิบเป็น เป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นศูนย์คูณอะไรก็ต้องได้ศูนย์เพราะฉะนั้นพจน์นี้เป็นศูนย์ไปเลย ลบด้วยไซน์เก้าสิบเป็น ไซน์เก้าสิบเป็นหนึ่งนะครับ ไซน์เก้าสิบคือหนึ่งไซน์สามสิบคืออะไรยกนิ้วขึ้นมา ไซน์สามสิบคือ ไซน์ฝั่งนิ้วโป้งใช่ไหมเหลือกี่นิ้ว นิ้วเดียวงั้น ก็คือไซน์สามสิบคือเศษหนึ่งส่วน ส่วนสองเห็นไหม cos หนึ่งร้อยยี่สิบก็เลยมีค่าเท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสองเห็นป่ะ นะถ้าใครจำไม่ได้ให้ทำแบบนี้แต่ถ้าใครที่จำ cos หนึ่งร้อยยี่สิบซึ่งเป็นมุมที่ใช้บ่อยเนี่ยจำได้มันก็จะเร็วนะครับเพราะฉะนั้น u v ตรงนี้มีค่าเท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสอง เราก็จะได้ว่าอ่ะตรงนี้ขอลบทิ้งนะ เศษหนึ่งส่วนสี่คูณด้วยหนึ่งลบด้วยสองคูณด้วยลบเศษหนึ่งส่วนสอง บวกด้วยหนึ่ง อ่ะหาค่าออกมาได้เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งส่วนสี่ คูณ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองใช่ไหม สอง อันนี้ลบลบเป็นบวกใช่ไหมครับก็จะกลายเป็นบวกหนึ่งเนาะถูกไหม อ่า ซึ่งบวกหนึ่งมันก็คือมีค่าเท่ากับ สามใช่ไหมสามคูณหนึ่งส่วนสี่ก็มีค่าเท่ากับสามส่วนสี่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ก้อนเนี้ยเศษหนึ่งส่วนสอง f u ลบด้วย v แล้วทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยจะมีค่าเท่ากับสามส่วนสี่ แต่โจทย์ต้องการอีก้อนนี้ยกกำลังสองไหม โจทย์ต้องการอะไรโจทย์ต้องการก้อนเนี้ยกำลังหนึ่งถูกไหมเนี่ย แต่มันติดกำลังสองอยู่ทำไง ก็ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองทั้งสองข้างใช่ไหมเพื่อปลดกำลังมันลงใช่ไหมครับยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองอ่ะอีเนี้ยยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองอีเนี้ยยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองอันนี้ยกกำลังหนึ่งส่วนสองก็เหลือกำลังหนึ่งใช่ไหม พอเหลือกำลังหนึ่งเสร็จปุ๊บอ่ะเป็นสิ่งที่โจทย์ต้องการแล้ว เนี่ย โจทย์ต้องการตัวนี้ใช่ป่ะ เหมือนไหม เหมือนเนาะ พอโจทย์ต้องการตัวนี้เสร็จปุ๊บตัวนี้ยกกำลังหนึ่งส่วนสองอะไรก็ตามยกกำลังหนึ่งส่วนสองแสดงว่ามันอยู่ในรูปของ ของ ของอะไรจำได้ไหมครับ root ไง root อะไร root สองถูกป่ะก็คือ square root สามส่วนสี่นั่นเอง แต่ root สามนี่มันถอดได้ไหมเนี่ย ถอดไม่ได้เราถอดได้แต่ root สี่ใช่ไหมเพราะ root สี่คืออะไร สองถูกป่ะงั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น square root สามส่วนสองครับ square root สามส่วนสองจบเลยโจทย์ต้องการว่าอันนี้มีค่าเท่าไหร่ ตอบ root สามส่วนสองแต่เราไปดู choice ครับ นี่คือคำตอบนะ แต่พอเราไปดู choice เสร็จปุ๊บเนี่ยใน choice มีสามส่วนสองไหม โอ้โหโจทย์ข้อนี้ออกข้อสอบได้ดีมากนะขอชมเชยคนออกข้อสอบข้อนี้นะครับเผื่อมาดูวิดีโอตัวนี้นะว่าออกข้อสอบได้เก่งมาก ออกเก่งตรงไหน คือไม่ได้ให้ choice มาเลยอะหาได้มาสามส่วนสองปุ๊บเด็กบางคนอ้าวเฮีย choice ไหนวะนะไม่รู้ว่าสามส่วนสองอยู่ตรงไหนเราต้องรู้ค่าตรีโกณทั้งหมดของตัวนี้นะครับว่าแต่ละ choice มันมีค่าเท่าไหร่ นะอ่ะเพราะฉะนั้นพี่ลบตรงนี้ออกแล้วกัน แล้วจะหาค่าค่าตรีโกณตรงนี้ให้ดู อ่ะไล่ตั้งแต่ข้อสี่ก่อน cos หกสิบองศามีค่าเท่าไหร่วะ cos หกสิบองศามีค่าเท่าไหร่ เฮ้ยนี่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 ศูนย์ สามสิบ สี่ห้า หกสิบ เก้าสิบใช่ไหม หกสิบนิ้วอะไร นิ้ว นิ้วนางถูกไหม cos นี่ดูฝั่งไหน cos cos ต้องดูฝั่งนิ้วก้อยใช่ไหมเหลือกี่นิ้ว เหลือหนึ่งนิ้วจำรูปฟอร์มนะรูปฟอร์มของมันคือ root ส่วนสองใช่ไหมเหลือหนึ่งนิ้วแสดงว่าใน root เป็น เป็นหนึ่งแสดงว่า cos หกสิบมีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสองถูกป่ะแสดงว่าใช่ไหมเนี่ย ใช่ป่ะ ไม่ใช่เนาะ อ้าวไปดู cos หนึ่งร้อยยี่สิบองศาเฮ้ยเมื่อกี้นี่บอกไปแล้ว cos หนึ่งร้อยยี่สิบได้เท่าไหร่นะ ลบอะไร ลบหนึ่งส่วนสองไงจำได้ไหม cos หนึ่งร้อยยี่สิบองศานี่เป็น cos ที่ใช้บ่อยมากนะครับไม่ใช่มุมพื้นฐานนะหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยแต่ว่าเป็นมุมที่ใช้ค่อนข้างบ่อยเพราะฉะนั้นถ้าจำค่าได้ก็ดีนิดนึงนะครับ cos หนึ่งร้อยยี่สิบจะมีค่าเท่ากับลบหนึ่งส่วนสองเอาหาให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะ cos เก้าสิบบวกสามสิบใช่ไหม cos หนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะ cos ผลบวกครับได้เป็น cos cos ไซน์ไซน์ cos cos ลบไซน์ ไซน์ cos เครื่องหมายเปลี่ยนเนาะนะจากบวกต้องเปลี่ยนเป็นลบนะครับจากลบเปลี่ยนเป็นบวกนะ cos เก้าสิบเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นพจน์นี้เป็นศูนย์ไปเลยก็จะเหลือแค่ลบอะไรไซน์เก้าสิบเป็นหนึ่งไซน์สามสิบเป็นเศษหนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้น cos หนึ่งร้อยยี่สิบก็เลยมีค่าเท่ากับลบหนึ่งส่วนสองเห็นไหม นะถ้าใครจำไม่ได้ก็ลองมาแตกดูแบบนี้ก็ได้ไปดูไซน์หกสิบครับไซน์หกสิบมีค่าเท่าไหร่เนี่ย หกสิบนิ้วไหนศูนย์ สามสิบ สี่ห้า หกสิบ เก้าสิบนิ้ว นิ้วนางใช่ไหม ไซน์ดูฝั่งนิ้วโป้งหรือนิ้วก้อย นิ้วโป้ง ฟอร์มของมันคือ root ส่วนสองใช่ไหม นิ้วโป้งฝั่งนิ้วโป้งเหลือกี่นิ้ว สามนิ้วแสดงว่าข้างนี้ก็ต้องเป็น สามคำตอบที่เราต้องการคือ root สามส่วนสองใช่ไม่ใช่ นี่เราหาคำตอบได้เป็น root สามส่วนสองตอบข้อ ข้อสองถูกต้อง เนี่ยโจทย์ข้อนี้อาจจะใช้กำลังเยอะนิดนึงนะครับนี่เป็นโจทย์เวกเตอร์ของนายสิบทบปีห้าสามซึ่งพี่อยากให้เอาโจทย์ข้อนี้ไปออกในปีห้าเจ็ดวันที่ยี่สิบแปดนี้มากเลยนะเพราะมันมันวัดอะไรได้ค่อนข้างเยอะนะโจทย์ข้อนี้ออกข้อสอบได้ค่อนข้างดีและออกข้อสอบได้ในระดับที่ยากพอสมควรในระดับนายสิบทบนะครับ อ่ะ โอเคไปดู บทต่อไปของเราเลยดีกว่า